สวัสดีค่ะ รายงานตัวหน่อย
สวัสดี ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจารุพิทยาศรีส่ง
วันนี้หนูมาอะไรเนี่ย
วันนี้หนูมาสับพังทองหนองหานสับพังทอง
เหรอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสกลนครให้ทราบหน่อยว่าที่นี่คือ อาจุดชมวิวคูสุดคูสุดคู คูสุดคู หนองหาน ใกล้อะไรนี่โรงพยาบาลบอก เห็นไหม
ใช่ ใช่โรงพยาบาล
บอกท่านผู้ชมหน่อยหนูหายป่วยหรือยัง
หายแล้ว
หันหน้ามา วันนี้หนู
ไม่ได้ฉีดยา
เอ่อตรงไหนเขาฉีดยาบ้าง
ดาบ
ตรงดากเอา เจ็บไหม
เจ็บ
เออ ตอนนี้กำลังอ้วนแล้วใช่ไหมนี่
หนูแสดงกิน
กินข้าวได้แล้ว ชูสองนิ้วให้ เอฟ ซี หน่อย ทำปากจู โอ้สู้ตายแข็งแรงแล้วเอาเดินไป
<laughs> ขนมยาขนมยาหายนะ
ไม่มีใครขโมย ไม่หายหรอก <coughs> ตอนนี้น้องน้ำใสพามารีวิวชมวิวนะครับ ชม บรรยากาศหนองหาน สะพังทองสกลนครจังหวัดสกลนครครับเป็น จังหวัดและพื้นที่ ที่มีประวัติศาสตร์ ตำนานเป็นตำนานนะครับท้าวผาแดงนางไอ่เมือง
เอา
หนองหานล่ม กินกระหอกดอน หนองหานสกลนครครับผม
ห้าบาท เหลือห้าบาท
นี่ครับ ชมวิวงามๆนะครับเนาะ สิ่งที่เกาะที่เห็นอยู่ทางหน้าก็คือเกาะดอนสวรรค์นะครับ
ลงไปเล่นน้ำว้า
ผมก็เคยไปอยู่แต่ยังบ่ได้เคยไปถ่ายทำจากเทื่อเดี๋ยว มือใด โอกาสดีๆก็สิพา พี่น้องชมวิวนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้ากำลัง สดใสนะครับเด้อ สดใสก็คือ บ่มีแดดบ่มี เมฆบ่มี ลมฝนพายุก็ คือสิกลับแล้วเนาะครับผม
เรือ
มาถ่ายในทางให้พอดู เดี๋ยวกลับใหม่